สวัสดีครับ ผมชื่อวิทย์นะครับ เป็น General Manager คนใหม่ของการบินไทยที่นี่นะครับ การบินไทยนะครับรู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนร่วมนะครับนำศิลปินมาเพื่อที่จะ raise fund เข้าไปช่วยพี่น้องคนไทยที่เมืองไทยนะครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตพูดในฐานะตัวแทนของ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆศิลปินนักแสดง บ้านผมน้ำท่วมเมตร80 80ไม่รอดครับ เราจะเห็น ทหารซึ่งดูแลแล้วก็ ทุกๆฝ่ายนะครับ เปิดประตูบ้านไปพร้อมกับภรรยาภรรยาทรุดลงตรงหน้าประตูบ้านร้องไห้ ไม่เหลืออะไรเลยครับ บ้านมันเน่าเละ ข้างบ้านน้ำท่วมแค่ประมาณสักขนาดเอวแต่ลาขึ้นไปถึงข้างบนเลยเขาก็จะกินหมด นี่คือสิ่งที่เรา ต้องจัดงานในวันนี้นั่นคือการบูรณาการหลังจากที่ น้ำแห้งลงไปแล้วและผมมั่นใจนะครับ ตราบใดที่พวกเรามีน้ำใจอย่างนี้นะครับตราบใดที่พวกเรารักกันมากพอแล้วก็ตราบใด ที่เราจะมีพ่อที่เป็นห่วงลูกๆนั่นคือในหลวงของเรานะครับ ผมมั่นใจว่าความสุขแบบถาวรต้องเกิดขึ้นนะครับมีคนอีกเยอะมากที่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้นะฮะแต่ขออนุญาตขอบคุณในฐานะผู้ประสบภัยและในฐานะคนไทยทุกๆคนสำหรับน้ำใจของเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆนะครับ ขอให้ได้ตังค์เยอะๆนะครับขอบคุณครับ อีกข้างหนึ่ง ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจ ดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ก็ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร ก็ยังตัดใจจากเธอไม่ได้สักที แล้วผู้ชายคนนี้ ก็ยังหมดแรง
สวัสดีครับพี่น้องคนไทยใน London นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วที่ London นะครับ ก็วันนี้ตัวเองไม่ได้ไปนะครับฝากหมวกไปนะครับมาช่วยกันเป็นการกุศลนะรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายก็จะเข้าที่สภากาชาดไทยนะครับ ก็ที่เมืองไทยตอนนี้กำลังเครียดกันเลยนะฮะเพราะว่าบ้านเมืองโดนน้ำท่วมกันเป็นล้านหลังแล้วก็ ผมว่าเรื่องตัวเงินเรื่องเล็กผมว่าเรื่องกำลังใจตอนนี้เรื่องใหญ่ก็ได้ข่าวว่าที่ London ต้องการจะช่วยเหลือส่งกำลังใจกันมานี่ก็อนุโมทนาสำหรับทุกคนด้วยนะครับยังไงพวกเราจะลุกขึ้นยืนด้วยกันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ในส่วนใดของโลกนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมไอซ์ศรัณยูนะครับวันนี้นะครับไอซ์ก็ได้มีโอกาสเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสที่จะหารายได้นะครับเข้าไปช่วยกับโครงการดีๆนะครับที่ชื่อว่า Thai Flood Relief นะครับที่พี่น้องชาวอังกฤษนะครับชาวไทยในอังกฤษทุกคนเลยนะครับทำขึ้นเพื่อหารายได้บริจาคช่วยน้ำท่วมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตัวไอซ์เองไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าขออนุญาตฝากของไปก็แล้วกันนะครับช่วยกันนะครับประมูลเข้ามานะครับวันนี้ผมก็มีเสื้อหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับอาจจะเรียก
จากละครเรื่องรอยไหม มีใครเคยดูมั้งไหมคะรอยไหม อันนี้ถ้าคาดเข็มขัดเงินเข้าไปนี้จะสวยมากนะคะ
นะครับทำบุญครับทำบุญนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับจิตกุศล บอยปกรณ์
บอยปกรณ์เมืองไทยแย่งกันนะ
บอยปกรณ์ เท่าไหร่นะคะ
ผลิตมาแค่100 ผืนเท่านั้นแล้วก็เป็น พูดได้เต็มปากนะครับ เป็นคนไทยคนแรกที่โรงงาน Hermes สามารถยอมทำผ้าพันคอให้ก็คือว่า Made in Italy นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเป็น quality เดียวกับ Hermes ทุกอย่างทำด้วยมือหมด คือภูมิใจคนไทยตรงนี้ครับ
มาริโอ มาริโอ80ครับ
80
ออฟยังมีพี่อีกหนึ่งคนนะครับ ที่วันนี้เนี่ยเดินทางมาที่นี่ไม่ได้ แต่ว่า พี่เขา ฝากใจมาพร้อมกับของขวัญพิเศษที่สุดสำหรับทุกๆคนที่นี่ครับ ออฟเชื่อว่า พี่คนนี้เป็นพี่ที่ทุกคนรักและรู้จักเป็นอย่างดี พี่เขาได้ฝากภาพและเสียงมาในวันนี้ เราทุกคนไปพบกับพี่ของเราทุกคนกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่ London นะครับ ดีใจจังเลยนะครับที่ถึงอยู่ไกลขนาดไหนก็ยังมีจิตใจมาช่วยพี่น้องชาวไทยที่บ้านเรานะครับ เบิร์ดขอด้วยร่วมด้วยแต่เบิร์ดไม่ได้ไปด้วยเบิร์ดภาพนี้ตอนที่เบิร์ดไปถ่าย มิวสิกวิดีโอที่ทางเหนือนะครับทางเชียงรายแล้วเบิร์ดถ่ายไว้เองนะครับ ก็ขอได้ นำรูปนี้ ไปร่วม ให้น้องแดนเอาไปด้วย เอาไปประมูลนะครับ ขอให้ช่วยกันประมูลกันแล้วกันนะครับ มันเป็นความบริสุทธิ์ของเด็กที่มาร่วมงานด้วยในวันนั้นนะครับ ขอให้พวกเราที่ London ประมูลกันมาเยอะๆนะครับ แล้วก็จะได้มาช่วยคนที่ประสบอุทกภัยที่เมืองไทย ขอบคุณแทนผู้ที่ประสบอุทกภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ใน วันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง